มาเรามาเริ่มทดสอบการเล่นเกมนี้กันนะครับผม รีเซ็ตก่อนนะฮะ ถอดถ่านออกนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปตามสูตร ฮึบ ฮึบ นี่ เนื่องจากอันนี้เป็นเกมเก่านะฮะ มันต้องกดนะครับผม ให้เราเห็นอาร์ตให้ครบนะครับ อ่า เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบสร้างบ้านนะครับผม เราต้องสร้างให้มันลงมาข้างล่างให้ได้ ให้มัน ให้มันแบบหายไปอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราทำพลาดมันจะขึ้นไปข้างบนเราก็จะตายนะครับผม แต่ผมกำลังสงสัยว่า เอ๊ะ ทำยังไงให้มันไปประกบข้างบนได้นะ เดี๋ยวลองดูว่ามันมีปุ่มอะไรทำได้อีกนะครับผม มาเอาใหม่อีกทีฮะ เนี่ยแพ้อีกแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมัน มันขึ้นไปไม่ได้ มันขึ้นไปแล้วก็ตาย เราต้องหาวิธีทำให้มันหายไปใช่ไหม อืม กำลังหาวิธีอยู่นะครับ อันนี้ไงเปลี่ยน change อืม ใช่ป่าวะ ไม่ได้อยู่ดีครับผม เอ่อ มันต้องไปขึ้นไปยังไงให้มันไม่พัง ตรงนี้แหละปัญหา เดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดก่อน อันนี้เป็นเสียง เนี่ยก็เล่นเหมือนเดิม อ๋อ ลากได้เหรอ อ่า เหมือนจะลากลงมาได้ครับ แต่ลากลงมาแล้วทำอะไรอ่ะ ก็เลยไม่ผ่านด่านถึงนาทีครับ แพ้อีกแล้ว อ่า มันต้องประกบยังไงวะ ผมเข้าใจว่ามันประกบเป็นวงกลมแล้วมันจะหายไปนะ แต่ว่ายังกดไม่ได้อยู่ ยังงงอยู่ ได้แค่นี้ อ่า ไม่ทัน อ่า อ๋อ มันเกิด มันดันลงไปเรื่อยๆครับ โอเค พอเข้าใจแล้ว แล้วแค่นี้เหรอ หรอ แล้วมัน แล้วยังไงอะ เดี๋ยวผมจะลองมั่วๆดูนะครับว่า จะดันทุกอันลงไปเรื่อยเป็นยังไงนะครับ นี่หายไปแล้ว อ๋อ นี่ไง เคลียร์หมดแล้วผ่าน อ่า แค่นี้เองนะครับผม เลื่อนลงมาให้มันต่อกันให้หมดก็คือเคลียร์ stage สองแล้ว ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน ไม่ทันครับผม โอเค ก็คือดันลงไปเรื่อยๆฮะ พยายามกดแล้วมันดันลงไปเรื่อยก็จะผ่านด่านได้ครับผม พอมันเชื่อมกันหมดอะไรสักอย่างเนี่ย ก็จะผ่านแค่นั้นเองครับผม อ่า game over นะครับผม อ่า มันก็เรียนเก่งนะคำว่า game over เห็นไหมฮะ ผม ผม ผมสังเกตเห็นนะ G A M E O V R นะครับผม โอเค เข้าใจแล้วครับผม วิธีการเล่นเกมนี้ก็คือพยายาม อ่า ยื้อ panel ตรงนี้ให้ได้ มันออกมาอีกหกชุดเนี่ย เราก็พยายามดันลงไปให้ได้แค่นั้นเองครับ อ่า เราพยายามดันลงไปข้างล่างแค่นั้นเองครับ เนี่ยผ่านแล้วฮะ C L E A R เคลียร์ไหมครับผม ก็คือถ้าเราดันลงไปข้างล่างได้ถึงจุดหนึ่งมันก็จะผ่านด่านครับ ตรงนี้ผมไม่เห็นว่ามันต่อยังไงเนี่ยแหละ ลงมา แล้วตรงไหนอีก ลงตรงนี้อีก อ่า เกมก็จะพยายามต่อไปเรื่อยๆเนาะ แพ้ ไม่ทันนะครับผม โอเค ก็เข้าใจแล้วครับ ประมาณนี้เอง ก็คือพยายามดันลงไปให้มันต่อเป็นรูปร่างอะไรสักอย่าง หรือต่อปิดกรอบได้ครับ ก็จะเคลียร์นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เสียดายตรงนี้นึงก็คือตัวเซ็นเซอร์มันไอ้นี่ไง มันมองไม่เห็นทำให้ผมต้องกดตรงนี้ตลอดเวลานะครับผม ทำให้เรามองตัวของอ่าวิธีการเล่นไม่ได้เห็นไหมฮะ มัน มันออกมาไม่ ไม่เต็มคำ เราต้องกดเอาไว้ตลอดเนี่ย มันก็เลยทำให้เราแบบเล่นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ก็โอเค ถ้ามองในนวัตกรรมผมว่าไอเดียเกมนี้ใช้ได้เลยครับ ก็คือไอเดียของการ อ่า ของมันจะดัน panel ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคล้ายๆเป็น puzzle ลงมาแหละ แต่อันนี้ดันขึ้น เราต้องพยายามประกบร่วงมาลงมา แล้วก็พยายามหมุนมันให้ประกบกันเป็นเหลี่ยมนะครับผม เพื่อให้มันระเบิดหายไปนั่นเองนะครับผม ก็เป็น puzzle แบบหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับผม โอเคครับ เกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม รีวิวสั้นๆนะครับ เพราะว่าเล่นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับผม แต่ก็สนุกดีครับผมเกมนี้ สำหรับคลิปหน้าจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้ ของวันนี้ลาตัวไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ